โอเคนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะสอนทำหญ้าเทียมแบบนี้เลย ดูโอเคแบบนี้นะ ปึ๊บ ชา อันนี้ก็สวยอยู่นะ ผมก็ไม่ได้คิดเองเดี๋ยวเครดิตก็อยู่ใต้ล่างคลิป อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะ นี่ก็จะมีนี่เลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมันชอบขยายอ่ะ ปึ๊บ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  นี่ก็มีไม้ แล้วก็ นี่แล้วก็นี่นี่นี่ นี่แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ความจริงอันอื่นไม่เกี่ยวหรอกผมเอามาตกแต่งเฉยๆอุปกรณ์ตกแต่งแล้วแต่เลย ผมก็ตกแต่งไม่เก่งหรอก โอเค อย่างแรกวาง แบบนี้นะ ถ้าจะเอาเท่าอันนี้นะโอเคต้องวางแบบนี้ ป๊าบป๊าบใส่ ต้องเป็น4บล็อก นี่นะ โอเค โอเคโอเค โอเค เฮ้ยโอ้ย ไอละ โอเค3 4เหมือนกัน โอเค โอเค โอเคคนที่รอ intro ก็รอก่อนนะ เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ ผมจะทำแบบสวยมากอะ ที่ลืมไปบอกอย่างหนึ่งต้องมีอุปกรณ์นี้ด้วยลืม เข้ามาในช่องนี้ เข้ามาในช่องนี้ โอเค อันนี้อะไรนะโอเค เฮ้ยระวังผิดกันแล้ว โอเค นี่เราวาง5ทำไม เราต้องการตรงนี้แค่2นะ โอเค JK พี่ JK โอเค นี่แล้วก็ ถ้าอยากให้มันสวยกว่านี้นะกดตรงนี้ แล้วแต่นะจะตกแต่งยังไง ผมก็ โอเค โอเคแป๊บนึงนะ เริ่มละเริ่มละเริ่มแล้วเนี่ย โอเคใช้บล็อกอะไรดี ก็จะใช้เป็นบล็อกดินเหนียวสีม่วงนะ สีส้มดีกว่า โอเค เอาเป็นบล็อกดินเหนียวบล็อกดินเหนียวเป็นบล็อกอะไรที่สวยมาก ถ้าอยากให้เนียนๆนะก็ ทำไปเถอะ ยังไงก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะทำ จะแล้วก็วางไว้แบบนี้เลยกระถางต้นไม้อะ แล้วแต่นะจะใช้เป็นดอกอะไรก็ได้ นี่ก็ต้นไม้ โอเคแบบนี้ จอแล้วใส่เข้าไป โอเค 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 ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ วางแปะไปตรงบนต้นไม้ โอเค แบบนี้ ผมก็จะทำแบบเร็วๆเลยนะ วิทำเร็วไม่ได้ว่ะ มันชอบขยายเอาแบบนี้แหละ แบบนี้แหละที่ตูไม่ชอบ แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ เห็นไหม มันก็จะสวยนะ นี่แบบเนี้ย โอเค โอเค เห็นไหม มันสวยอะ แบบแม่งก็สวยอะ ของผมก็ปรับเอานะ ให้มันขยาย ถ้าอยากให้มันขยายก็ ไปดูแถว YouTube เอา มันมีบอกอยู่ละ โอเค ลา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  ตูตู โอเค วางไปเรื่อยๆ คลิปนี้ไม่ต้องรีบหรอก อยากอยู่กับท่านผู้ชมนานๆ จะอยู่ได้ไง เราไม่ได้สตรีมนะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จละ ที่เราก็ตกแต่งนะ แล้วแต่เลย โอเค ถ้าจะใช้บล็อกนี้ก็ใช้ได้นะ แต่บล็อกนี้กับบล็อกนี้ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ โอเค แต่มันก็สวยดีนะ ผมชอบบล็อกคอร์สมาก มันสวย โอเค จุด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  โอเค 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 ไม่ต้องรีบทำ ถ้าคลิปยาวเกินก็เดี๋ยวผมไปตัดต่อเองแหละ แต่คงไม่ได้ตัดต่ออะไรหรอก เพราะไม่มีอะไรทำ บอกเลยตัดต่อไม่เป็น พูดเล่นตัดต่อเป็น แล้วก็รั้วนะ หารั้วที่สีเข้ากับบล็อกคอร์ส สีเข้าบล็อกคอร์สนะ อ๋อ ก็รั้วนี่แหละ เอา เข้ากับบล็อกคอร์สมากแล้วเนี่ย สีขาวเนี่ย โอ้ย บอกว่าอย่ารีบ อย่ารีบ ก็ยังจะรีบนะ โอเค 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 รีบทำ รีบทำ ที่ผมทำติดกันก็พอ แล้วในปกคลิปใช่ไหม มันก็จะมี NPC ใช่ไหม ก็ตกแต่งไปใส่รูป NPC ทำเหมือน NPC อ่ะ เออ โอเค โอเค คลิป นี่หญ้าเทียมก็เสร็จที่เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็จะมา ล้างเผ่าพันธุ์ โอเค ตัวนี้ก็จะมาล้างเผ่าพันธุ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่นี้ละ ขอสวิตช์หน่อย ขอสวิตช์ ก็ redstone เราจะมาล้างเผ่าพันธุ์กัน โอเค เอาแค่ นี่ โอเคเราก็จะวาง TNT ไว้ตรงนี้2อัน อันละ2นะ โอเค ทบอันนี้ถือว่าเป็นการตกแต่งแล้วกัน แต่ไม่ได้ตกแต่งหรอกจะมาระเบิด โอเค ไม่ได้ ต้องมาแบบนี้ ต้องเอาลงข้างด้านล่าง นี่ เราก็จะมาล้างเผ่าพันธุ์ มันเลย โอเค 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 ก็จะทำแบบนี้ ปึ๊บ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  อันนี้ก็ระดับตกแต่ง โอเค เราก็จะมาล้างเผ่าพันธุ์แม่งเลย อย่างน้อยก็ทำเสร็จละ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ถามว่าทำไมผมวาง redstone เป็น2อัน ก็ไม่รู้เหมือนกัน ความจริงวางอันเดียวก็ได้เนาะ โอเค ปึ๊บปึ๊บหนัว จะวางตามจริงอะต้องวางไว้เดี๋ยวก่อน โอเค ล้างเผ่าพันธุ์มาเลย โอเค ไม่ติดเหรอ ไม่ติดนั้นนี่เลย โอ้โห โอเค ล้างเผ่าพันธุ์มัน จุดอันนี้ด้วย โอ้โห โอเค เรียบร้อย นี่คือการล้างเผ่าพันธุ์ โอเค คลิปนี้ก็ไปกันแค่นี้ก่อน โอ้ย ไม่น่าทำเลย ดูวงจรข้างในมัน โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปกันแค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า โอเค ทำเสร็จแล้วยังมีน่าจะมาระเบิดไหมมึง